สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาทำลาบหมูนะครับ วันนี้ นะครับ ส่วนผสมก็ หมูสับกับเลือดไว้นะครับ แล้วก็ เครื่องในก็มีกระเทียมเจียวหอม ตับนี่ผมทอดนะครับ แล้วก็หนังหมูต้ม แล้วก็ไส้ทอดนะครับ แล้วก็ น้ำพริกลาบที่ตำครับ สูตรลับครับตำแล้วก็ไปผัดอีกทีนึงครับ กับเครื่องเทศ ต้นหอมผักชีผักรวมนะครับ ผักลาบ อันนี้มันคอเอาไว้ทานกับลาบนะครับ แล้วก็มะเขือเทศกับน้ำปลาครับ อันนี้ผักกับ นะครับ ส่วนผสมก็มีประมาณนี้นะครับ เราจะทำให้ดูนะครับ ต่อไปเรามาเริ่ม ขั้นตอนในการปรุงเลยนะครับ พริกตรงนี้นะครับ ผมตำแล้วก็ ผสมเครื่องเทศแล้วก็ไปผัดนะครับ ให้มันหอม แล้วใส่ผงชูรสน้ำปลาเลยข้างในแล้วนะครับ ใส่ไปเลยครับ ตามชอบนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อย ผมชอบรสจัดนิดนึงครับ ต่อไปก็ เนื้อหมูสับนะครับ ผสมเลือดเรียบร้อยนะครับ ใส่ไปครึ่งนึงก่อนครับ เราจะกินเท่าไหร่แล้วก็ปรุงไปนะครับแล้ว คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันนะครับ ถ้าเผ็ดไปเราก็เติมหมูเข้ามาครับ คนให้เข้ากันนะครับ หมูนี่เราต้องสับให้ละเอียดเลยนะครับ ไม่เป็นชิ้นเลยครับ ใครชอบทานสุกก็ไปคั่วได้นะครับ ลาบหมูคั่ว คั่วแล้วก็คั่วแห้งๆแล้วไม่ใส่น้ำเลยครับ ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ เผ็ด เผ็ดนิดนึงเดี๋ยวเติมหมูไปนิดนึงครับ คนให้เข้ากันนะครับ สักครู่นะครับ คนได้ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็จะใส่นะครับ พวกเครื่องเคียงนะ กระเทียมเจียว หอมเจียว นะครับ แล้วพวกเครื่องในต้มนะครับ ใส่กระเทียมเจียวไปนะครับ กระเทียมเจียวใส่ไปเลย ก็หอมเจียวใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ พวกเครื่องในนะครับ ตับนะครับ หนังต้มนะครับ ใส่ไปเลยครับ กระเพาะต้มนะครับ ต่อไปเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ พอเข้าเข้ากันเรียบร้อยนะครับ ผักครับ ใส่ไปส่วนหนึ่งก่อนครับ คน นิดนึงครับ นะครับ เตรียมจานใส่เลยครับ ลาบหมูของเราเรียบร้อยครับ โรย หอมเจียวนะครับ กระเทียมครับ ก็ข้างในทอดนิดหนึ่งครับ ครับ เสร็จครับ ผักครับ ชีโรยหน้าครับ หน้าตาก็อยู่ประมาณนี้ครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลาบหมู ครับ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า